고마워요 닿을 듯 그대 옆에 있기에 더는 내일이 나 두렵지 않죠. 사랑 때문에 힘든 거, 이별 때문에 아픈 거, 영화 속에만 있었으면 해.
สวัสดีครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือทีม Solar Runner นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาในเส้นทางอะไรนะครับ
วันนี้เรา I love you
อ่า I love you.
love you love you
อ่า I love you นะครับ I love you วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปติดตามได้นะครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
เราเริ่มออกเดินทางนะครับ เส้นทาง I love you จากบริเวณ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรกมลาวาสนะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็จะเดินกลับ
It sound right, boy.
ตามเส้นทางถนนเจริญกรุงอีกนะครับ ทีหนึ่งเพราะว่าเป็นเส้นทางรูปนิ้วก้อยเลยนะครับ
ถามอะไรถามได้เลย
ตอนนี้เราก็เดินอยู่กับพี่ชัยพจน์นะครับ
ขอบคุณครับ
ซึ่ง ไม่ได้มาเดินกับเรานี่หลายรอบแล้วนะครับสวัสดีครับพี่พจน์ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับวัดไงงาม
หายไปไหนมาครับ
<laughs> อย่างแรกสุดก็เดินทางไปกะว่าจะไปอยู่เชียงใหม่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าไปไม่ได้แล้วเพราะว่าไอ้ที่บ้านไม่ให้ไปแล้ว สวัสดีทุกท่านนะ
ครับครับอ๋อ
เออ
เป็นคนเหนือเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่คนเชียงใหม่เจ้า
โอ
สวัสดีค้รับ ให้เป็นคนเหนือเนอะ
คนเหนือแต่แต่หรอกะ
แต่แต่เจ้า
เออ ครับผม
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย เกี่ยวกับการรองช้ำ
อ๋อครับ อืมอืมอืม
ก็ เขาทำทรีทเมนต์อยู่ก็ตอนนี้ก็วิ่งได้แล้ว ก็เดินก็วิ่งสิบโลยี่สิบโลนี่สบายมาก
ที่ล้มที่ล้มหายแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่หายดีนะ ก็ได้มีแผลหน่อยหนึ่งแต่ว่า
อืมครับครับพี่
ไอ้นักรบย่อมมีบาดแผลนักวิ่งก็เช่นกัน
อ่า
นักวิ่งนักรบไม่ต้องอ่านว่าว่านั้นเป็นอาการนักรบ
ตอนนี้เราได้ถึงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราจบนิ้วนางนะครับ
โอ
อันนี้
นิ้
้
นิ้วนางนิ้วนาง
วนางเดี๋ยวกำลังจะขึ้นนิ้วกลางต่อ
โอเค
อ่า
กลางนางก้อย
อ่า
กำลังนิ้วนางก็คือนิ้วนี้นะนิ้วที่พับอยู่
ใช่ใช่
อ่าครับผม
นิ้วนางนี่กุดไปหมดแล้วคือนิ้วกลางก็
โลต่อ
<laughs>
กุด
ตอนนี้ก็กี่โลแล้ว ประมาณ
สองโล
สองโลเองโอ
สองโลพอ้ดี สองโลแล้ว อ๋อ
โล
โอเค
ใช่
ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ
โอเคครับไปต่อ
ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณสี่แยกแมนสีแล้วนะครับ ระยะทางก็ประมาณ สามกิโลเมตรแล้ว จากทั้งหมด สิบเจ็ด กิโลเมตร
It sound right, boy.
โอ้โอ้ยมีภูเขาทองด้วยโอ้ยสวยนะเนี่ยมีภูเขาทองด้วย
ครับ อ่าตอนนี้เราได้ถึงไหนแล้วครับพี่โหน่ง
ตอนนี้เราจบนิ้วกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำนิ้วชี้ต่อ
อืม
นิ้วชี้ก็จะยาวนิดหนึ่งเพราะนิ้วชี้จะเป็นนิ้วแต่นี่มันดูดีเลย
นิ้วกลางดูมันแบบว่าไม่ค่อยเรียบร้อยไงจะปวด
นิ้วชี้แล้วก็มีเล็บนิ้วชี้ด้วย
มีเล็บด้วย
มีเล็บด้วย
It sound right, boy.
เรามาถึงคำถามอีกหนึ่งคำถามแล้วครับ ตรงนี้อ่านว่าอะไรครับ
เป็นข้อความสุโขทัย
อ่าพี่อุ๋ยอ่านให้ฟังซิสะพานเลย
ระหว่างเป็นก็เอาบัตรดูว่าแบบเขตพระนคร
สะพานสมมุติ อมรมาศหรือว่าคนที่ทำเนี่ยเกิดวันจันทร์ไม่มีสระเลย
จะอ่านว่าสะพานสมมตอมลม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
พา ไม่ออกว่าออกเสียงบลำบอมบอม
วันนี้เรามากับอีกหนึ่งสาวนะครับ หนึ่งสาวซึ่งเป็นสาวสวยคนเดียว
สวยสุด สวยสุดไม่มีใครเทียบเลย ก็ไม่มีใครสวย
<laughs> พี่อุ๋ยของเรานะครับ พี่อุ๋ย เป็นไงบ้างครับ ขอเล่าประสบการณ์ช่วงที่ผ่านพ้นที่เป็นโควิดมาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ตอนที่เป็นเนี่ย แทบไม่มีอาการเลยนะคะ มีอาการอย่างเดียวคือไอ คันคอ ไม่มีไข้ ไม่เจ็บคอ ไม่ปวดเมื่อยอะไรเลย
อืม
เราก็ทานฟ้าทะลายโจรทันที
ครับ พี่อุ๋ยเป็นอยู่กี่วันครับ
โอ้ตามระยะเลยค่ะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็ตรวจ แล้วเราก็เหลือขีดเดียว
อืม แล้วตอนนี้สิ่งที่เป็นน่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของลองโควิด
แล้วก็ ลองโควิด ใช่
มีอาการยังไงบ้างฮะ
มีไอค่ะ ไอแต่แบบเสมหะไม่ค่อยมีนะคะ ก็ยังมีแบบว่าไอแบบคันคันคอ ก็แค่นั้น
ครับ
เออแล้วก็ร่างกายมันยังไม่ฟื้นตัวเท่าไหร่อะค่ะ
ตอนนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์
เออน่าจะสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ก็คงต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับ
ใช่ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งจะเป็นมาสองอาทิตย์เองอะค่ะ ก็ต้องใช้เวลา
พวกเราก็ลงไปสะพานนั้นเหรอ
นี่เราก็ลงมาบริเวณคลองแสนแสบนะฮะข้างตึกโบเบนะครับทาวเวอร์ ก็จะเป็นเส้นทางริมเลียบไปตามคลองแสนแสบนะครับ
มีของคลองน้ำสะอาดนะมันนี้
น้ำตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
It sound right, boy.
เส้นนี้มันเนี่ยครั้งแรกเลย
เส้นนี้บรรยากาศดีนะครับ ไม่ร้อน เพราะว่าเนื่องจากว่ามีร่ม เพราะว่าด้านขวามือเราก็จะเป็นร้านค้าที่ขายเสื้อผ้าคนก็จะมาเดินชมเดินซื้อเสื้อผ้ากันที่บริเวณด้านนี้
Sound. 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 It sound right, boy.
อันนี้เรากำลังทำเล็บทำเล็บนิ้วชี้
อ๋อ
อ่าเราก็จะไปออกโซนมาเรื่อยๆก็เดินกลับ
ทำเล็บนิ้วชี้เหรอ
หรือจะวนอีกรอบเพื่อเพิ่มระยะก็ได้
ชอบทำเล็บนิ้วกลาง
อ๋อครับ
นิ้วกลางไม่ต้อง
นิ้วชี้ครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วกลางเลยมานะ
แล้วแต่ครับ
เหรอไม่ทำเล็บนิ้วกลางอ่ะ ดูแล้วแบบว่าชอบ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ท้องฟ้าวันนี้สวยมากนะครับ
ไหนๆก็เดินรบกวนแล้วหน่อย
แต่ก็มีก้อนเมฆมาดำๆมาเหมือนกันนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์มนชัยนะครับ อาจารย์ครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เป็นโควิดมา อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่าช่วงที่เป็นน่าจะเป็นอาการโควิด อาจจะได้รับวัคซีนมา สี่ สี่ โดสแล้ว
อืมครับ
ก็เลยคิดว่าอาการที่เป็นช่วงแรก ๆ ประมาณ สองสาม วันเจ็บคอ
ครับ
แล้วก็นอนไม่ค่อยเต็มอิ่ม แต่
อืม
หลังจากอาการ สองสาม วันก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ก็นี่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์มานี้ก็น่าจะประมาณ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ร่างกาย
อืม
ไม่น่ากลัวครับ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนครับ
อืม มีคนไปถามว่าลองโควิด อาจารย์มีอาจารย์อาการนี้ไหมฮะ
ยัง ยังไม่แน่ใจแต่
ลองโควิดไม่รู้จักรู้จัก
จากจากที่
โควิด โควิดทำให้โหด
คนทั่ว ๆ ไปผมก็เป็น แต่เราก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นงั้นหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าพอดีเผอิญช่วงที่หยุดไปก็ออกกำลังกายน้อยลงด้วย
อืม
ก็เลยไม่แน่ใจครับเรื่องนี้
ครับ มีไอยังมีอาการไอมีอะไรอยู่ไหมครับอาจารย์
ไม่มีครับ
หรือว่าอาจจะเป็นไปได้เพราะอาจารย์แข็งแรงมั้งฮะ
ไม่ครับ ก็น่าจะเหมือนคนทั่วไปครับ
ครับ
ก็ออกกำลังกายกับรับวัคซีนครับช่วง
อืมครับ
ป้องกันตัวเองดีสุดนะครับผมว่า
ครับ ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับผม
ในกล่องข้าวกล่องอ่ะมี
<laughs> ตอนนี้กำลังทำเล็บนิ้วชี้ครับเดี๋ยวเรากลับไปทำนิ้วชี้ให้จบ
มี มีไฟให้ด้วยอ่ะ
แล้วก็เริ่มทำนิ้วโป้ง
ครับผม
นะมีจุดไฟได้ด้วย
ก็ อีกไม่ไกลครับ อีกไม่ไกล
มีย่างนี่ด้วยอาจารย์นี่ฮะ
ครับ พี่โหนกนี่ก็จะเป็นหัวหน้ารูทของเรานะครับ
เนี่ยข้าวกล่องอ่ะ
ในการกำหนดรูทต่างๆนะครับ
อ่า ครับ
พี่โหนกลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าในการกำหนดรูทที่เราจะเดินหรือวิ่งเนี่ยพี่โหนกใช้วิธีการยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อ ก็เริ่มจากต้องเราต้องรู้ว่าเราจะอ่าเราจะทำ route เป็นรูปอะไร
ครับ
พอเป็นรูปอะไรปุ๊บเราก็ต้องมาดูเส้นทาง แล้วก็มา mark ผมก็จะใช้ Garmin Connect ในการสร้าง
ไป
อืม
route ต่างๆ
ครั้งแรกปีสองพันสิบ
ครับ
ครับก็ลากไป
สอง ผมไปวิ่ง
ตามบางบางจุดก็ก็ลากได้บางจุดก็ลากไม่ได้
ต่อมาห้า ห้าห้าหก
เราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึง
มันร้อน
นะครับใน
อืมครับ
มันร้อน
การที่จะทำเส้น แต่สุดท้ายก็ออกมาครับก็มีรูปหลากหลาย
ไม่ ไป
จริงๆผมก็ไปเอารูปของคนอื่นมาบ้าง
แล้วก็
มีแต่ route นี้จะเป็น
อืม
route ที่ผมสร้างเอง
แล้วก็ผม
อ๋อ ครับครับผม
อ่าสร้างเอง
ปีสุดท้ายที่ไปแล้วเลิกเลยก็คือว่า
จริงๆเขามีคนทำเป็นรูป thumb up
ผมไปที่ปีสองพันแปด
แล้วก็ผมก็มา modify ให้กลายเป็น I love you
ผมไป
อ๋อ
<laughs> อยากได้ใช่ไหม
ซ้ายมือของเรานี่ก็คือภูเขาทอง
It sound right, boy.
เนี่ยเขาเตรียมประดับไฟเฉลิมไอ้วันเฉลิมพระชนม
อืม ใช่ เอ่อ พี่สุรชัยนะครับ ก็มาร่วมกับคณะในการที่จะเดินหาความรักของเราเหมือนกันนะครับ พี่สุรชัยครับเป็นไงบ้างครับ อยากให้เล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ในการที่ลงอันต้าต่างๆครับ เพราะเนี่ยเพราะว่าสังเกตดูนะครับ รองเท้าที่พี่สุรชัยใส่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรองเท้าสำหรับเขาเรียกอีแตะอันต้านะครับ
อือฮึ
เป็นยังไงบ้างครับ
มัน มันใส่สบายอะครับ มันโล่งเท้า อันดับแรก
ครับ
ไม่อึดอัด แล้วก็ไม่บีบเท้าเรา
อืม ครับ
ใช้ ใช้ความสามารถของ ของเท้าได้เยอะขึ้น
ครับ
ครับ
อืม แสดงว่าเป็นเหมาะสำหรับเรา ถ้าเราจะเดินหรือวิ่งอันต้าหรือว่าเทรลในระยะทางที่ ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนี่ ถ้าเราใส่อย่างนี้มันถือว่าสบายขึ้น
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลมากกว่านะครับ
ครับ
บางคนอาจจะ จะใช้ไม่ได้
อืม ครับ
คือ คือคนที่จะใช้ คนที่จะใช้อย่างงี้ได้ควรจะฝึกขึ้นมาระดับ ระดับหนึ่งอะ ก็คือ เท้าเปล่า อะไรอย่างเงี้ย สั้น ๆ แล้วก็ลองใส่ แล้วก็วิ่งสั้น ๆ ดู
ครับ
เพราะแต่ละคนอาจจะ สรีระแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเรื่องเท้า
อืม ๆครับ ครับพี่ อืม ก็คือ
แต่ แต่แต่จริง ๆ แล้ว ใช้อย่างงี้ คือเราก็ใช้ความสามารถของ ของฝ่าเท้าเราเป็นหลัก
ครับ ครับ
ครับ
ครับ ตอนนี้คือหลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะครับของทางหลวงแผ่นดินสายประธานหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามและหมายเลขสี่เริ่มที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออส่วนใหญ่คนจะนึกว่าอนุสาวรีย์ชัยแต่จริงๆไม่ใช่เริ่มที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็จะมีแผนที่ทางหลวงแล้วก็สายเหนืออ่า
อืม เฮียไทยกี ส่วนข้างหน้าเรานี่ก็คือร้านเป็ดย่างพูนศิลป์ ชื่อดังนะครับที่ทางผู้ว่าชัชชาติ ชอบมานั่ง ทาน
It sound right, boy.
ตอนนี้เรามาทำอะไรครับพี่โหนก
อ๋อตอนนี้เราทำนิ้วเอ่อเล็บของนิ้วโป้งครับ
เล็บของนิ้วโป้ง
ได้เพื่อสร้างความสวยงามนิดนึงไม่งั้นนิ้วโป้งก็จะไม่มีเล็บเพราะนิ้วชี้กับ
อ๋อ
นิ้วก้อยเนี่ยเรามีเล็บแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยต้องทำเล็บนิ้วโป้งให้ครบสมบูรณ์
ครับผม
ครับ
ในที่สุดเราก็ได้กินกล้วยพี่โหนกแล้วนะครับ <laughs> กล้วยพี่โหนก <laughs> พี่โหนกเลี้ยงกล้วยนะ
ผมผมให้พี่อุ๋ยเบิ้ลกล้วยผม
โอ้ เป็นไงบ้างครับ กล้วยอร่อยไหมครับ <laughs> จานกล้วยพี่โหนกเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับพี่หนง ใหญ่ยาว
<laughs> ใหญ่ยาวฮะ พี่ใหญ่กล้วยพี่โหนกเป็นไงบ้างครับ
หอมดีนะ
หอมดิ <laughs> นี่ครับกล้วยพี่โหนกเป็นไงบ้างครับ
อืมอร่อยมากเลยดูท่ากิน
โอ้ โอ้ยนี่นี่นี่คุณยายคุณยาย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยคน อืมการ balancing ใช่ balancing ต้องต้องต้องให้ได้
Boy.
หรือไม่ก็ต้องเป็นเส้นท่าพระจันทร์
ใช่
เส้นท่า
เส้นนี้ไม่ค่อยได้มา ผมไม่เคยได้มาเลย
โอ้ยมาประจำเลย
เหรอ
แล้วก็จะไปถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็กระทรวงกลาโหม
คือเส้นนี้ไม่เคยมากับโซล่า ส่วนใหญ่ถ้ามากับซิตี้รันนี่จะมาเส้นนี้ประจำอยู่แล้ว เส้นนี้คือเส้นแบบ signature เลย อันนี้อันนี้ก็จะเป็นท่า signature ของพี่ชัยพจน์นะครับ
อ่า
It sound right, boy.
นี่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 
นี่วิ่งก่อน
นี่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 แล้วอย่างนี้ เฮ้ยนี่ก็
ต้องต้องย่อด้วยเหรอคะ
It sound right, boy.
ธนาคารกรุงเทพสาขาสำเพ็งนะครับ
ไม่ใช่ธนาคารลงเทพ
ก็ <laughs> อ๋อป้ายมันหลุด
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ตอนนี้เราก็ใกล้ที่จะครบเส้นทาง I love you แล้วนะครับ เหลืออีกระยะทางอีกไม่เท่าไหร่ ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโล
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยเมตรแล้วครับ
ไม่ถึงร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
ร้อยเมตรก็จบแล้วครับ นี่เราทำเล็บนิ้วนิ้วก้อย ทำเล็บนิ้วก้อยเราเปลี่ยนเส้นทางนิดหนึ่งอาจารย์แกว่าตรงนั้นมันพลุกพล่านก็เลยเปลี่ยนรูทนิดหนึ่ง
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วจบตรงร้านก๋วยจั๊บ
อ๋อ
สำเพ็ง
ก็พอดีเราทานข้าวเที่ยงพอดี
พอดีเลยเราคาดว่าจะ มีโพสโอ้นี่ด้วยโอเปียมจบภารกิจตรงนี้เลยครับ
ขอสามสิบเมตรได้ไหมเนี่ย
ไปไหนครับ ไปไหน
เราเราจะกินก๋วยจั๊บเลยไหมครับ หรือว่าจะไปกินข้างนอกกัน โอเคกดกดกด finisher เลย
It sound right, boy.
ฮะ
ของอุ๋ยเลยยี่สิบเมตรก็
พี่เหลือยี่สิบเมตร
อีกนิดนึง
ทำไงได้อะ
ไปตรงนี้ไง
ได้เหรอ มันจะมันจะไม่น่าเกลียดเหรอ เส้นมันจะน่าเกลียดไหม
ได้หรือยัง ไม่รู้
สิบหกแล้ว สิบหกแล้ว เรียบร้อย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
หรือเราจะเดินกลับไปที่จุด นี้ก็ จะลง
stop ไหม stop ก่อน
จะลงกรุง
stop ก่อนไหมครับ
ไม่ถ้าเราเดินไปตรงจุดไหนที่ใกล้ๆเลย
วันนี้ผม stop ไปแล้ว
ก็ก็ต้องเดินตรงไปอยู่ดีกันเดินเข้าเยาวราชแล้วก็จะลงกรุง
แต่นี่คือ stop ไปแล้วใช่ไหมพี่หนก
ครับ
เป็นงั้นอย่างนั้นเส้นจะไม่สวยใช่ไหม
It sound right, boy.
หลังจากเราเดินมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป้าหมายสุดท้ายเราก็คือบะหมี่จับกังต้นตำรับที่เยาวราชนะครับ ก็จะเห็นว่านี่คือร้านบะหมี่จับกังต้นตำรับเลยนะครับ บะหมี่จับกังหกชามนะครับทานนี้นะครับตรงนี้นะครับ แห้งหรือน้ำ แห้ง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 หมดเลย รับประทานบะหมี่จับกังนะครับ อัน นี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่มานั่งทานที่ร้านนะครับ
It sound right, boy.
อันนี้ อันนี้ signature ของร้านแล้วเนี่ย มาถึงคุณอุ๋ยก็ต้องมาก่อน
ดูดูความความใหญ่ของชามนะครับ นี่นี่ดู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  โอ้โห อ่ามาครับเป็นดูนี่ อันนี้ดูมาดามทานนะครับ มาดาม มาดามก็ทานทานนิดนิดนึงนะครับ นี่นี่ มาดูอาจารย์อาจารย์ก็จะทานนิด ทีละนิดนะครับ
It sound right, boy.
จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเดินนะครับเป็นรูป I love you นะครับก็ถือว่าระยะทาง สิบหก กิโลเมตรก็กำลังสบายๆชิลๆหน่อยนะครับแต่ว่าผมกลับมาอาบน้ำเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเสร็จแล้วเพราะว่าร้อนมากอากาศนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับทริปต่อไปเราไปที่ไหนก็ติดตามมาได้นะครับ